บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม แจ้งข้อมูลข่าวสารพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้นะคะ ล่าสุดครม.ได้มีการกำหนดราคาปี 2564/65 ขั้นต้นตันละ 1,070 บาท ไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในการสรุปมติครม.ในวันนี้ค่ะ
ต่อด้วยเรื่องราคาอ้อยขั้นสุดท้ายประจำปีประจำฤดูการผลิต 63-64 และราคาอ้อยขั้นต้นของฤดูการผลิตปี 64/65 นะคะ วันนี้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบกำหนดราคาอ้อยขั้นสุดท้ายและผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดท้ายฤดูการผลิต 63/64 เป็นราย 9 เขตค่ะตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอนะคะโดยมีอัตราเฉลี่ยทั่วประเทศดังนี้คือ ราคาอ้อยขั้นสุดท้ายฤดูการผลิตปี 63/64 เฉลี่ยทั่วประเทศในอัตราตันละ 1,002 บาท 20 สตางค์นะคะณระดับความหวานที่ 10 CCS ซึ่งราคาอ้อยขั้นสุดท้ายที่เห็นชอบครั้งนี้สูงกว่าราคาอ้อยขั้นต้นที่ประกาศณวันที่ 23 กุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะคะที่อยู่ที่ 920 บาทต่อตันค่ะส่วนอัตราขึ้นลงของราคาอ้อยนะคะเฉลี่ยทั่วประเทศเท่ากับ 60 บาท 13 สตางค์ต่อ 1 หน่วย CCS ค่ะ ผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดท้ายฤดูการผลิตปี 63/64 เฉลี่ยทั่วประเทศเท่ากับ 429 บาท 51 สตางค์ต่อตันอ้อยทีนี้เมื่อราคาอ้อยขั้นสุดท้ายฤดูการผลิต 63/64 ที่เสนอครั้งนี้อยู่สูงกว่าราคาอ้อยขั้นต้นก็เท่ากับว่ากองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายไม่ต้องจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างตรงนี้นะคะ ส่วนรายได้สุทธิที่ได้จากการจำหน่ายน้ำตาลทรายที่สูงกว่าราคาอ้อยขั้นสุดท้ายโรงงานน้ำตาลจะต้องนำส่งเงินส่วนต่างระหว่างรายได้สุทธิและราคาอ้อยขั้นสุดท้ายให้กับกองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายในอัตราตันอ้อยละ 8 บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 533.27 ล้านบาทค่ะ สำหรับราคาอ้อยขั้นต้นนะคะที่จะใช้สำหรับฤดูการผลิตปี 64/65 นั้น คณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอดังนี้ค่ะ ราคาอ้อยขั้นต้น ปี 64/65 ในอัตราตันอ้อยละ 1,070 บาทณระดับความหวานที่ 10 CCS หรือเท่ากับร้อยละ 93.34 ของประมาณการราคาอ้อยเฉลี่ยทั่วประเทศที่อยู่ที่ 1,110 บาท 66 สตางค์ต่อตันอ้อยนะคะอัตราขึ้นลงของราคาอ้อยเท่ากับ 64 บาท 20 สตางค์ต่อ 1 หน่วย CCS ผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นต้นฤดูการผลิตปี 64/65 เท่ากับ 458 บาท 57 สตางค์ต่อตันอ้อย ในส่วนประเด็นข้อพิพาทกรณีน้ำตาลภายใต้องค์การการค้าโลกหรือว่า WTO นั้นที่มีข้อคำถามระหว่างประเทศไทยกับบราซิล เรื่องนี้ไม่ได้ขัดข้องกับข้อตกลงทางการค้าระหว่างประเทศอย่างใดนะคะ ในการกำหนดราคา ขั้นต้นและขั้นสุดท้ายค่ะ